อย่า ฉันจะกวาดบ้าน เฮ้ย เฮ้ย ไปนู่นไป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 นู่น ไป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 นู่น อย่า หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่จะกวาดบ้าน อย่า เห็นไม้กวาดไม่ได้เลยเป็นไงนี่ เห็นไม้กวาดไม่ได้เลยมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงกับไม้กวาด มันชอบมากเลยเหรอ มันชอบมากเลยไม้กวาดเนี่ยชอบเหรอโอ้มันเวียนหัวไปเลย เอ้ยเอ้ยเสร็จมัน เอา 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 เอาให้เวียนหัวไปเลย เอา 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 เอาดิเอาชอบนักเอา เมาไม้กวาดแล้ว เซแล้วเป็นไงล่ะ เอาดิเอาดิ ทรงตัวไม่อยู่แล้ว มันอะไรกับไม้กวาดนักหนาเอ้ย หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุด หยุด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  ห่วยแล้วก็กวาดเสร็จ หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
เฮือ
หยุดเดี๋ยวนี้ ไปเอ้ย อย่ามายุ่ง เห็นไหม ชอบไล่ไม้กวาด เห็นตรงไหนอีกแล้วแต่อยู่ถึงตรงไหนวิ่งมา
จริงเหรอ
เอ้ย ไป
มันจ้องจะเอาไม้กวาด
แม่จะกวาดบ้าน เดี๋ยวให้เวียนหัวอีกเดี๋ยวก่อน